ไว้ให้เขาเบิ่งให้ได้ ว่าอันดอกทุเรียนเฮา มันเป็นดกแบบนี้ได้จั่งใด เนี่ย ดกเต็มต้น ดกแบบไม่มีที่ตินะ ฉีดขวดเดียวเนี่ย ลุงนายบอกขวดเดียว บางคนบอกบ่เชื่อ ก็เถียงกันไปนี่ครับ นี่ ก็เอา
เกิดแล้วแหละ
เอาความจริงให้เห็นว่านี่คือดอกทุเรียนที่ใช้อะมิโนเข็มทองขวดเดียวฉีดนะครับ ไม่ได้ห้ามฉีดเพลี้ยฉีดหนอนนะ ฉีดได้ แต่ประเภทฮอร์โมนโปรตีน อาหารพืช อาหารเสริมพืชก็คือเข็มทอง ขวดเดียว น้ำ 1,000 ลิตร ลุงวิไล
ตานายก็บอกว่า หมดแค่เที่ยวละครั้งละ 1,000 กว่าบาท รวมค่าแมลง รวมทั้งค่าลูกน้องฉีดด้วยนะครับ
เนี่ย
ยังไม่ถึง 2,000 เลย
ดูมันดอกออกมายัน ปีหน้าผมกลัวว่ามันจะออกที่ราก
เดี๋ยวคนตัดจะได้ถือเสียมมาด้วยนะครับ
ก็เนี่ยดูดิ เนี่ยดูมันออกยันจะถึงพื้นแล้วเนี่ย ปีหน้ามันจะออกถึงราก เพราะว่าความสมบูรณ์เขาแบบเนี่ยนี่ขยาย ดูเนี่ย ผิวขยาย ผิวแตก ผิวเนี่ย ผิวสวยขึ้น แล้วนี่ดูดิ มันออกแบบมันสมบูรณ์ขนาดไหน ดอกมันสมบูรณ์อวบใหญ่ ดอกมันเยอะมาก ดูทุกกิ่งทุกมุมทุกซอก แต่ทำไมออกได้ขนาดนี้ต้องฉีดตลอด ตั้งแต่ฟื้นฟู
ตั้งแต่ทำใบ
ทำใบ
ทำใบ
ใบ 1 ใบ 2 ใบ 3
เรื่อยๆ ครับ
ครับ ฉีดทุกอาทิตย์เนาะลุงเนาะ
ครับ ฉีดทุกอาทิตย์ ลุงนายแกบอกว่า เห็นป้าแกบอกว่าฉีดทุกวันจันทร์นะครับ
ฉีดทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์
ครับ เอ๊ะ ฉีดวันอาทิตย์ได้ไหม
ได้ วันอาทิตย์ยิ่งดี
อ๋อ
พืชไอ้แมลงมันจะหยุดกินอาหาร
เพราะมันเป็นวันหยุด
วันหยุดครับ ดีมากเลย คนไม่หยุด แมลงมันหยุด
ก็เป็นมุกตลก เดี๋ยวจะหาว่าฉีดได้แต่วันจันทร์เหรอ ไม่ ฉีดได้ แต่หมายความว่าอาทิตย์ละหนึ่งวันเนาะ ก็เลือกเอา ลุงนายเลือกวันจันทร์แล้ว ลุงวิไลฉีดวันอาทิตย์ พี่ออสฉีดวันอังคาร ก็ว่าไปวันเสาร์
เผื่อเครื่องใครพังก็จะได้หยิบยืมกันไปใช้นะครับ
จะได้สลับกัน ก็เป็นเทคนิค อ้าว โอเค สำหรับคลิปนี้ฝากไว้กับทุเรียนภูเขาไฟอำเภอขุนหาญ สวนลุงนายกับสวนลุงวิไล แต่ต้นนี้ของสวนลุงนายครับ ดอกแบบนี้ด้วยเข็มทองครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทองฉีดได้ดอกมาแบบนี้เต็มต้น ปีที่ 2 แล้วที่ดอกดกแบบนี้นะครับ ที่ใช้มา ใช้มาตลอด ฉีดทุกๆ 7 วัน 1 ขวด 1 ขวดนี้ได้น้ำ 1,000 ลิตร ลุงนายฉีด ฉีดตลอดเลย ดอกดกสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ
ลุงนายขับรถ ป้าสายเป็นคนฉีด
ป้าสาย
ดกมากนะครับ
ครับ ดกทุกต้นนะ ดู มองไปต้นไหนก็ดก พาไปเดินดูทุกๆ ต้น ไม่ได้ต้นเดียวนะนี่ หางแย้ก็มีแล้วนี่ หางแย้ด้วย เบิ่งพี่น้อง โอ้ หางแย้ แล้วที่สำคัญ ดอกยังเต็ม <laughs> <laughs> ดอกยังเต็มต้น นี่ดูหางแย้นะครับ นี่คือหางแย้ ไหม้แล้วด้วยนะครับ ไหม้แล้วด้วยนะครับ เหลือเฟือนะครับ หลุดออกไปบ้างแต่ก็ไม่หมด เพราะว่าหางแย้มันเยอะ กิ่งนี้เต็มที่ เหมือนลุงวิไลบอก เอาแค่ กิ่งนี้ได้แค่สองลูกวะ แต่เนี่ยยังไงก็เหลือครับ ยังไงก็เหลือ เนี่ยอีก เนี่ย มันติด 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 นี่ดูดอก เนี่ย พอดอกมันเยอะมันก็แย่งอาหารกัน มันไม่เก็บ
มันซ่อนน้ำหยอด
มันเก็บ
มันได้จังหวะ
พลังงานไม่ได้ พอมันเยอะมันก็แย่งอาหารกัน นี่
แล้วที่พอดีตัว
มันเยอะมากครับ มันเยอะมาก ก็น่าเสียดาย คนเจ้าของสวนก็ไม่กล้าเอาออก เพราะมันเยอะมาก มันเยอะมาก ดู โอ้โห ออกแล้วมันก็เสียดาย มันดกมากครับ ดู ดู เนี่ย ดู ให้ดูทั้งต้นเลย มันดกมาก มันเยอะมาก นี่แหละครับ ดอกทุเรียนที่ใช้อะมิโนเข็มทองเนี่ย ดอกมันจะดกอย่างนี้เลย แล้วสมบูรณ์ ดอกอวบ ดอกใหญ่ เต็มต้นเลย นู่น สุดยอด สุดยอด ไปชมต้นอื่นอีก ดก
มาเลยตาหน้าอีก
หลายมันก็บ่อันนี้ดอก มันกินบ่อิ่มมันก็
ใส่ปุ๋ยเด้ ฉีดปุ๋ยบ้าง
นี่กลุ่มนี้
นะ
นี่กลุ่มนี้กลุ่ม
หลายโพดเนาะ
เพราะว่าจ้างเขามาแต่ง เจ้าของบ่หาญเอาออกนะก็จ้างเขา
แม่นป้า มันทำใจอีหลีเด้ หังไปเห็นอันมันหล่นน่ะเสียดาย
อันบ่เมื่อยน่ะ สำคัญนะมันเมื่อยนี่
ถ้าเป็นของวัดแล้วน่าดูชม
นี่นะครับ
เขาจะทำอะไร
สวนทุเรียนลุงนายนะครับ ดกมาก ดกแบบ ดกจนต้องมาช่วยกันเลยนะ ตั้งแต่ปลูกมาอันดอกแบบนี้จักปีแล้วป้า ดกๆ แบบนี้
กำลัง โอ้ย ปีว่างหันกะดกอยู่ดิ
ปีว่างหันกะดกเนาะ เริ่มปีว่างหัน แล้วก็ปีนี้ ถือว่าสุดยอด
หนึ่งสองบัด
เอาส่ำนั้น โอเค โอเค ส่ำนั้นแหละ ได้
หนึ่งสอง
ให้มันเป็นวาง เป็นวางไว้ <coughs> ปุ่น อุ้ย เบื้องต้นนั่น ใบก็เริ่มงาม ใบงาม
มาแล้ว พอดีเลย ก็ยังว่า
ตอนนี้นะครับ กำลังแอบทำลายดอกทุเรียนนะครับ ตอนเจ้าของสวนไม่อยู่นะครับ คลิปไหนก็เหมือนกันแหละ บริษัทอื่นก็เหมือนกัน เวลาทำลายดอกนี่เป็นอะไรที่มันต้อง เพราะก่อนกว่าเราจะได้เนาะลุงเนาะ เหมือนป้าบอก ป้าปลูกสวนทุเรียนนี้มากี่ปี จะ 10 ปีแล้วเนาะ 7-8 ปีแล้ว สวนนู่นก็เป็น 10 ปีแล้ว จนป้าบอกจะตัดทุเรียนปลูกยางอีกแล้ว ความหมายก็เพราะอย่างนี้แหละ มันไม่ติดดอกไม่ติดลูก แต่ปีนี้ได้แล้ว ปีที่แล้วป้าก็ด่าผมนะ อยากได้ดอกทุเรียนให้มันดอกมึงออกมาเถอะ พอดอกมาปีนี้ป้าก็ด่าอีก มึงออกมาทำไมเยอะจัง ผมก็โดนนะครับ โดนด่าทุกปีนะครับ เป็นเรื่องปกติ เออ
บางต้นนี่สุดยอด
สุดยอด
สุดยอด
นู่นนู่น เต็มเลย ปีที่แล้วผมจำได้ตอนเอามาใหม่ๆ ป้าฉีดปุ๊บ ยอดมันออกมาบอก กูอยากได้ดอก มันออกมาทำไมยอด พอปีนี้ดอกมันออกมา ป้าบอกมึงออกทำไมเยอะจัง โอ้ย เนาะ เดี๋ยว ไอ้ยังก็บ่ถืก รอดูลูกปีนี้ มันจะดกขนาดไหนนะ ลานิโญก็ไม่กลัวแล้ว ปีนี้ความร้อนไม่แรงเหมือนปีที่แล้ว ปีนี้สบายใจได้ ดูดูดู โอ้ย มันสุดยอดจริงๆ มันถ้าว่าไปแล้วมันออกทุกต้นเนาะ
ครับ
มันน่าภูมิใจมาก ออกทุกต้น อ๋อ มันทุกต้นแหละ ไม่ ไปต้นนั้นมันต้นนี้
อยากให้เจ๊แกคุยบ้างนะครับ คนเจ๊จะมีเงินล้านนะครับ อยากให้เจ๊คุยบ้าง
เห็นบอก ป้าตาย ป้าตายบอกว่ารถแห่สามคัน มักม่วนครับ พี่น้อง
ไปบอกอีปูแล้วว่ามันอันล้านละ 10 หัวอันไปปู
ป้าตายว่า จอดสวนผุ่นคันหนึ่ง
ละคันเดียวนั่นล่ะ
เอาคันเดียวบ่ โอเค เอาให้แห่ไปจากหั้นมานี่ จากสวนนู้นมาสวนนี้ว่าซั่น เออ โอ้
หลายคันสิบ่มีผู้เต้นเด้
ว่าอย่างไดก็ล้านละ 10 หัว โพดไป มันสิได้ 20 หัวพุ้นแล้ว 30 หัวพุ้นแล้ว
ล้านละ 10 หัว มันก็ส่ำแสนละหัวแม่นบ่
แม่น ลุงคือกัน
ล้านละ 10
ลุงก็ว่า 10
โอ้ย
เอานะ บ่ต้องไปกังวลหลายเรื่องหัวหมู หมูสิตายหลายตัวโพด เอาเฉพาะ เอาจักอัน 20 แสน 30 แสนก็ว่าไป เอาโอเค ฝากไว้กับสวนทุเรียนภูเขาไฟยังทำลายอยู่ครับ
ครับ
ปีที่แล้วก็ด่าผมนะครับ ปีนี้ก็ด่าต่ออีก มึงมาทำทำไมให้ดอกมันมาเยอะเกิน มันก็ทำใจยากเนาะ มันไม่มีใครเป็นมือฉมังมาเด็ด มันเด็ดยาก มันทำใจไม่ได้
ไอเสี่ยไม่อยู่นะครับ มีแต่เจ๊มาทำลายเอง เสี่ยไม่กล้าทำลายนะครับ ดอก
แล้วก็เนาะ คนเรา อันนี้เห็นใจนะ เพราะว่ากว่ามันจะทำได้ กว่ามันจะติดดอกแล้วมาเด็ดทิ้งเนี่ย มันทำใจยาก อย่าว่าแต่ลุงนาย ผมเองจ้างผมก็ไม่เอานะ นี่ผมแอบได้นิดหน่อยแล้วก็หนีไป แต่ผมอยู่ ผมเป็นคนสงสารเขาไง กว่าจะได้ต้นไม้ กว่าจะได้ดอกแต่ละต้น ฝากไว้กับทุเรียนภูเขาไฟสวนลุงนายครับ ดกเต็มต้นครับ มาดูใกล้ๆ แล้วก็ลากันด้วยคลิปนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปตอนติดลูก ตอนลูกโต เดี๋ยวจะพามาชมภาพสวยๆ อีกครั้งหนึ่งกับตอนรถแห่มาครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ได้เต้นแน่ปีนี้ ได้เต้นแน่นอนปีนี้ สุดยอด สุดยอด